เรามาดูคำเตือนกันก่อนเนาะคุณยายพารวยสูตรหวยไทย และหวยลาวโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะจ๊ะ เรามาดูสูตรนี้กัน งวดที่แล้ว เขามาดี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  เนี่ยงวดก่อนเข้า 98 ตรงๆที่เราได้กัน พอมางวดนี้ อันนี้ได้ 34 3478 3478 งวดนี้เขาแยกกันมา มาบนมาล่างมาบน เขาแยกกันมาก็เลยงวดนี้จับคู่ไม่ได้เลย ทีนี้สูตรที่เราเอามา คู่คี่ เขาก็เข้าสีตัวเดียวเขาก็ยังเข้านะยังเข้าล่าง แต่ทีนี้ตัวจับคู่ของเรามันหลุด มันแยกกันมา ทีนี้เรามาดูงวดนี้ว่า งวดนี้เราได้อะไร เดี๋ยวเรามาตามกันใหม่ โอเค เขาดันมาแยกกัน เสียดาย ดูสิ มาตรงมาดีๆ มาแยกกันเฉย งวดนี้เรามา ตามกันต่อ ดูที่ว่าเขา จะมาคู่กันอีกไหม มางวดนี้เราก็ได้กันแล้วนะจ๊ะ3 บวก 9เป็น 12 2 บวก 1เป็น 3แล้วก็8 บวก 7เป็น 15ก็ได้ 5 6งวดนี้เราจะได้ 2 3 5 6เรามาดูฝั่งตัวชนฝั่งตัวชน ฝั่งตัวชนเราใช้ หลักร้อยบวก4 100บวก4 5บวก4เป็น9นับเรียง นับ บวก2บวก2บวก2โอเค เราเห็นตัวชนละรอบนี้เราได้ชนที่5เพราะฉะนั้น5เด่นเดี๋ยวเราจับ5 3 3ก็เด่น ชนที่3กับ5 2ตัวนะชน3กับ5 2ตัวเราก็จับตามนี้เลย3 5 3 6 5 2 6 4คู่ชุดเหมือนเดิม เน้นชุดนี้นะ ชุดสาม ถ้าดูทางไทม์ไลน์เขาถ้าเขาไม่แยกกันมาเหมือนรอบที่แล้วเนี่ย เขาจะเด่นชุดเนี่ย โอเค อันอื่นก็เป็นหลอกก็สี่ชุดเองก็ซื้อมันให้หมดนี่แหละ แต่เราก็เน้นหนักหน่อยตัวนี้ โอเค ตามนี้ แคปหน้าจอนะจ๊ะ แคปหน้าจอกันเลยจ้า ตามนี้นะจ๊ะ